ตามรอยน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์10 แห่งของไทย สื่อแห่งศรัทธาและพลังใจ น้ำมนต์พลังศักดิ์สิทธิ์ในวิถีไทย ในสังคมไทยที่หยั่งรากลึกด้วยพุทธศาสนาและวัฒนธรรมความเชื่อ น้ำมนต์ไม่ได้เป็นเพียงแค่น้ำเปล่า หากแต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น ทว่ากลับส่งผลต่อจิตใจและวิถีชีวิตของผู้คนมาอย่างช้านาน คำว่าน้ำมนต์นั้นมีความหมายที่ลึกซึ้งทั้งในทางพุทธศาสนาและไสยศาสตร์ไทย โดยเป็นองค์ประกอบสำคัญในพิธีกรรมต่างๆ มาแต่โบราณกาล ไม่ว่าจะเป็นการทำขวัญเพื่อเรียกขวัญกำลังใจคืนมา การแก้เคราะห์ปัดเป่าสิ่งอัปมงคล หรือแม้แต่การตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่เพื่อความเป็นสิริมงคล น้ำมนต์จึงเป็นเสมือนสื่อกลางที่เชื่อมโยงโลกมนุษย์กับพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ ความเชื่อเรื่องน้ำ คำ พลังจิต เป็นแก่นสำคัญที่ขับเคลื่อนความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์ กล่าวคือ น้ำเปล่าเปรียบเสมือนพาหะที่พร้อมจะรับพลังงาน คำสวดอันศักดิ์สิทธิ์และบทภาวนาที่เปล่งออกมาด้วยจิตที่บริสุทธิ์และเปี่ยมด้วยสมาธิจะหลอมรวมกับพลังจิตของผู้ปลุกเสกทำให้เกิดพลังพุทธคุณแผ่ซ่านอยู่ในน้ำนั้น การเจริญภาวนาปลุกเสกน้ำมนต์จึงเป็นศิลปะชั้นสูงที่ต้องอาศัยทั้งคาถาอาคม คำภาวนาที่ถูกต้อง และที่สำคัญคือ ญาณจิต หรือจิตที่ฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยมของผู้กระทำพิธี ซึ่งเชื่อกันว่าสามารถเหนี่ยวนำพลังบารมีจากครูบาอาจารย์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสู่ตัวน้ำได้ ในสายตาของคนโบราณ น้ำมนต์คือยาสารพัดนึก เป็นที่พึ่งทางใจในยามทุกข์ยาก เป็นเครื่องปัดเป่าภัยพิบัติ และเป็นสิ่งนำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุข ทว่าในยุคสมัยที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก้าวหน้าไป คนรุ่นใหม่อาจมองน้ำมนต์ด้วยมุมมองที่แตกต่างออกไป บางอาจมองว่าเป็นเรื่องงมงาย บ้างก็ยังคงศรัทธาในพลังแห่งศรัทธาที่แฝงอยู่ในน้ำมนต์นั้นๆ อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใดก็ตามครับ น้ำมนต์ก็ยังคงดำรงอยู่คู่สังคมไทย ในฐานะสื่อแห่งศรัทธา ที่ไม่ใช่แค่น้ำที่นำมาพรมเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่ช่วยปลอบประโลมจิตใจ สร้างขวัญกำลังใจ และเป็นแรงผลักดันให้ผู้คนดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความหวังและความเชื่อมั่น
10 วัด 10 พลังศรัทธา ตามรอยน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ วัดที่ 1 น้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสุง อุทัยธานี ประวัติวัดและพระเกจิ วัดท่าสุง หรือชื่อเต็มว่า วัดจันทาราม ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี เป็นวัดที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือพระสุธรรมยานเถร ได้ทำการบูรณะและพัฒนาจนกลายเป็นศูนย์รวมศรัทธาที่สำคัญ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง สายอภิญญา มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นที่รู้จักการเผยแพร่บทสวดมนต์ธรรมจักกัปปวัตนสูตร ซึ่งท่านเชื่อว่าเป็นบทสวดที่มีอานุภาพสูงยิ่ง และจากการสอนกรรมฐานแนวมโนมยิทธิ ที่เน้นการฝึกจิตให้ไปเห็นนรกสวรรค์ จุดเด่นของน้ำมนต์และพิธีกรรม น้ำมนต์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำมีชื่อเสียงโด่งดังในหมู่ลูกศิษย์ ท่านจะทำการปลุกเสกน้ำมนต์ด้วยพิธีกรรมเฉพาะ โดยใช้บทสวดมนต์และพลังจิตที่บริสุทธิ์ของท่าน รวมถึงการใช้ผงวิเศษต่างๆ ที่เป็นส่วนผสมสำคัญในน้ำมนต์ ซึ่งเชื่อกันว่าเพิ่มพุทธคุณให้แก่ผู้ที่ได้รับน้ำมนต์ไป หลวงพ่อเน้นย้ำเสมอว่า น้ำมนต์จะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ ขึ้นอยู่กับพลังจิตของผู้เสกและพลังศรัทธาของผู้รับ เรื่องเล่าและประสบการณ์จากผู้ศรัทธา ลูกศิษย์หลายคนต่างเล่าประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์ เกี่ยวกับการใช้น้ำมนต์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ไม่ว่าจะเป็นการนำไปปะพรมเพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย หรือแม้กระทั่งใช้ในกิจการค้าขายให้ประสบความสำเร็จ น้ำมนต์จึงเป็นเสมือนพลังงานที่ช่วยหนุนนำให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้น ความนิยมในหมู่ลูกศิษย์ทั่วประเทศ เป็นเครื่องยืนยันถึงความศรัทธาในน้ำมนต์ของท่าน
วัดที่2น้ำมนต์วัดไอ้ไข่ วัดเจดีย์นครศรีธรรมราช ประวัติวัดและตำนาน วัดเจดีย์ตั้งอยู่ที่อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อวัดไอ้ไข่ หรือไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ตำนานเล่าว่า ไอ้ไข่เป็นวิญญาณเด็กวัดที่หลวงปู่ทวดมาพำนักอยู่ที่วัดเจดีย์และได้สั่งให้ไอ้ไข่อยู่เฝ้าวัด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไอ้ไข่ก็คอยดูแลวัด และสำแดงอิทธิฤทธิ์ให้ผู้คนเห็นประจักษ์ในความศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านโชคลาภและการขอพรที่สมหวัง จุดเด่นของน้ำมนต์และพิธีกรรม น้ำมนต์ที่วัดไอ้ไข่ ไม่ได้มีพิธีปลุกเสกที่ซับซ้อนเหมือนวัดอื่นๆ แต่เป็นน้ำมนต์ที่ได้จากการประกอบพิธีไหว้ครูประจำปี หรือพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆ ที่จัดขึ้นที่วัด ซึ่งมักจะมีการอธิษฐานจิต และนำเอาน้ำที่ผ่านการปลุกเสกมาให้บูชา ผู้คนเชื่อว่าน้ำมนต์นี้มีพลังอำนาจของไอ้ไข่สถิตอยู่ จึงนิยมนำไปประพรม เพื่อขอโชคลาภความสำเร็จในหน้าที่การงาน และค้าขายร่ำรวย เรื่องเล่าและประสบการณ์จากผู้ศรัทธา ปรากฏการณ์รถแห่แก้บนที่วิ่งเข้าออกวัดไอ้ไข่ แทบไม่ขาดสาย เป็นเครื่องยืนยันความเชื่อในยุคดิจิทัล ที่ยังคงฝังรากลึกในสังคมไทย ผู้คนจำนวนมากเดินทางมาที่วัดเพื่อขอพรไอ้ไข่ และเมื่อสำเร็จตามที่หวัง ก็จะกลับมาแก้บนด้วยประทัด ของเล่น หรือรูปปั้นไก่ชน ซึ่งรวมไปถึงการนำน้ำมนต์ที่ได้จากวัดกลับไปบูชาที่บ้านด้วย หลายคนเล่าว่าการมีน้ำมนต์ของไอ้ไข่ไว้ที่บ้าน ช่วยให้การค้าขายดีขึ้น หรือได้โชคลาภที่ไม่คาดคิด
วัดที่ 3 น้ำมนต์วัดโสธร หลวงพ่อโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรา วัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโสธร พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง8ริ้ว และเป็นที่เคารพสักการะของคนไทยทั้งประเทศ ตำนานเล่าว่าหลวงพ่อโสธรลอยน้ำมา และชาวบ้านได้อัญเชิญขึ้นประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโสธรเป็นที่ประจักษ์มาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในเรื่องของการขอพรให้สมหวัง การรักษาโรคภัยไข้เจ็บ และความเมตตามหานิยม จุดเด่นของน้ำมนต์และพิธีกรรม น้ำมนต์ประจำวัดโสธรเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ผู้ศรัทธา ไม่มีการปลุกเสกที่หวือหวา แต่เป็นการนำน้ำผ่านพิธีบำเพ็ญบุญ และอธิษฐานจิตจากองค์หลวงพ่อโสธรโดยตรง ผู้คนนิยมนำน้ำมนต์นี้ไปประพรมเพื่อเป็นความสิริมงคล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการขึ้นบ้านใหม่ ออกรถใหม่ หรือแม้กระทั่งการเริ่มต้นกิจการใหม่ๆ เพื่อให้เกิดความเมตตา ความเจริญรุ่งเรือง และความคุ้มครอง เรื่องเล่าและประสบการณ์จากผู้ศรัทธา ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาที่วัดโสธรเพื่อกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธรและไม่พลาดที่จะนำน้ำมนต์กลับบ้านด้วย หลายคนเชื่อว่าการประพรมน้ำมนต์หลวงพ่อโสธรช่วยแคล้วคลาดจากอันตราย ปัดเป่าสิ่งไม่ดี และนำมาซึ่งความสุขความเจริญในชีวิต บางรายนำไปประพรมรถยนต์เพื่อให้เดินทางปลอดภัย บางรายนำไปพรมบ้านเรือนเพื่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข เรื่องราวความศรัทธาต่อการขอพรและการใช้น้ำมนต์หลวงพ่อโสธรจึงถูกเล่าขานกันต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น
วัดที่ 4 น้ำมนต์หลวงปู่ฝันอาจาโร วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร เป็นวัดที่หลวงปู่ฝันอาจาโร พระกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต จำพรรษาอยู่ หลวงปู่ฝันเป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีวัดปฏิบัติที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ท่านเน้นการเจริญภาวนาและฝึกจิตให้บริสุทธิ์ มีลูกศิษย์ลูกหามากมายที่เลื่อมใสในปฏิปทาของท่าน จุดเด่นของน้ำมนต์และพิธีกรรม น้ำมนต์ของหลวงปู่ฝันอาจไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างเท่ากับวัดอื่นๆ แต่เป็นที่เคารพศรัทธาอย่างสูงในหมู่ลูกศิษย์และคนในท้องถิ่น เชื่อกันว่า น้ำมนต์ของท่านเกิดจากพลังภาวนาและจิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่องของหลวงปู่ ซึ่งผ่านการฝึกฝนมาอย่างยาวนาน พิธีกรรมที่เกี่ยวข้องมักจะเป็นการที่หลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตน้ำให้แก่ผู้ที่มาขอ เพื่อนำไปใช้ในการแก้เคราะห์ ปัดเป่าสิ่งอัปมงคล และเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันภัย เรื่องเล่าและประสบการณ์จากผู้ศรัทธา คนท้องถิ่นและลูกศิษย์ต่างศรัทธาในน้ำมนต์ของหลวงปู่ฝันเป็นอย่างมาก หลายคนเล่าว่าเมื่อมีปัญหาอุปสรรคในชีวิต หรือเจ็บป่วยไม่สบาย การนำน้ำมนต์ของหลวงปู่มาประพรมหรือดื่ม ช่วยให้รู้สึกดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ บ้างก็นำไปใช้ปัดเป่าสิ่งไม่ดีที่เข้ามาในชีวิต ทำให้เกิดความสงบและคลี่คลายปัญหาต่างๆ ได้ น้ำมนต์ของท่านจึงเป็นเสมือนพลังแห่งสมถะและความบริสุทธิ์ที่ช่วยนำทางชีวิต
วัดที่ 5 น้ำมนต์หลวงพ่อพระไสย วัดโพชัย จังหวัดหนองคาย เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระไสย พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองลุ่มน้ำโขง และเป็นที่เคารพสักการะของชาวไทยและชาวลาว ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระไสยเป็นที่เล่าขานมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในเรื่องของการบันดาลความสงบสุข ความร่มเย็นในการช่วยให้พ้นจากภัยพิบัติ น้ำมนต์ของหลวงพ่อพระไสยมีความพิเศษตรงที่เป็นน้ำที่ได้จากงานประเพณีสำคัญ คือบุญสงกรานต์สรงน้ำพระไสยซึ่งเป็นพิธีประจำปีที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ผู้คนจะนำน้ำมาสรงองค์หลวงพ่อพระไสยและน้ำที่ผ่านการสรงองค์พระแล้วนั้น จะถูกนำมาให้ประชาชนได้นำกลับไปบูชา เชื่อกันว่าน้ำมนต์นี้เป็นน้ำที่มีพุทธานุภาพสูงยิ่ง เพราะได้รับพลังจากองค์หลวงพ่อพระไสยโดยตรง และผ่านพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยศรัทธาของผู้คนจำนวนมาก เรื่องเล่าและประสบการณ์จากผู้ศรัทธา ชาวหนองคาย และผู้ที่ศรัทธาจากทั่วประเทศ ต่างเดินทางมาเข้าร่วมพิธีสรงน้ำหลวงพ่อพระไสยเพื่อขอพรและนำน้ำมนต์กลับบ้าน หลายคนเชื่อว่าการนำน้ำมนต์นี้ไปประพรมในบ้านเรือน หรืออาบกินจะช่วยให้จิตใจสงบ ร่มเย็น มีโชคลาภและชีวิตปราศจากอุปสรรค น้ำมนต์หลวงพ่อพระไสยจึงเป็นสัญลักษณ์ของความผาสุกและความเจริญรุ่งเรืองที่ได้รับจากองค์พระปฏิมาอันศักดิ์สิทธิ์ วัดที่ 6 น้ำมนต์วัดพระธาตุพนม นครพนม ประวัติวัดและพระธาตุ วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร จังหวัดนครพนม เป็นศูนย์กลางศรัทธาของชาวอีสาน และประเทศเพื่อนบ้านในลุ่มแม่น้ำโขง เป็นที่ประดิษฐานพระธาตุพนม ซึ่งบรรจุพระอูรังคธาตุหรือกระดูกส่วนอกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
วัดแห่งนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอย่างยิ่ง และเป็นหมุดหมายสำคัญของผู้แสวงบุญ จุดเด่นของน้ำมนต์และพิธีกรรม น้ำมนต์ของวัดพระธาตุพนม มีความโดดเด่นจากการเป็นส่วนหนึ่งของพิธี สรงน้ำพระธาตุประจำปี ซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ที่จัดขึ้นทุกปี ผู้คนจำนวนมากจะนำน้ำมาถวายเพื่อสรงพระธาตุ และน้ำที่ไหลผ่านองค์พระธาตุนั้น จะถูกรวบรวมไว้ และนำมาแจกจ่ายให้แก่ผู้ศรัทธา ได้นำกลับไปบูชา เชื่อกันว่าน้ำมนต์นี้ได้รับพุทธานุภาพจากพระธาตุพนมโดยตรง ซึ่งเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ เรื่องเล่าและประสบการณ์จากผู้ศรัทธา ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาร่วมงานสรงน้ำพระธาตุพนม เพื่อรับน้ำมนต์กลับไปบูชาที่บ้าน หลายคนเชื่อว่า การมีน้ำมนต์พระธาตุพนมไว้ในครอบครอง จะช่วยนำมาซึ่งความรุ่งเรือง ความมั่นคงในชีวิต การค้าขายดีขึ้น และปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อีกทั้งยังช่วยเสริมบารมี และเป็นเครื่องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยอีกด้วย น้ำมนต์แห่งนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธาที่มั่นคงต่อพุทธศาสนา และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ วัดที่ 7 น้ำมนต์วัดบางพระ หลวงพ่อเปิ่น หลวงพ่อพัด นครปฐม ประวัติวัดและพระเกจิ วัดบางพระ จังหวัดนครปฐม เป็นวัดที่รู้จักกันดีในเรื่องของการสักยันต์และพุทธาคม โดยมีหลวงพ่อเปิ่น ทิตะคุโน เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ผู้ริเริ่มและสืบทอดวิชาสักยันต์มาอย่างยาวนาน ปัจจุบันมีหลวงพ่อพัด ปุญญกาโม เป็นเจ้าอาวาสสืบต่อ ผู้คนจำนวนมากเดินทางมาที่วัดแห่งนี้เพื่อขอรับการสักยันต์และรับน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล จุดเด่นของน้ำมนต์และพิธีกรรม น้ำมนต์ของวัดบางพระมีความพิเศษตรงที่เป็นน้ำมนต์สายแคล้วคลาด คงประพันชาตรี เหมาะสำหรับผู้ที่ทำงานเสี่ยงอันตราย หรือต้องการเสริมความคุ้มครองป้องกันภัย พิธีกรรมที่เกี่ยวกับการใช้น้ำมนต์มักจะมาพร้อมกับการสักยันต์ โดยหลังจากสักยันต์แล้ว พระอาจารย์จะรดน้ำมนต์ให้แก่ผู้ที่มาสัก ซึ่งเป็นการแฝงความเชื่อด้านพลังจิตและใจ ผู้คนเชื่อว่าการรวมกันของรอยสักและน้ำมนต์จะยิ่งเพิ่มพุทธานุภาพให้แก่ผู้รับ เรื่องเล่าและประสบการณ์จากผู้ศรัทธา ผู้ที่ศรัทธาในพุทธาคมและหลวงพ่อเปิ่นต่างเชื่อมั่นในน้ำมนต์ของวัดบางพระ หลายคนเล่าประสบการณ์การรอดพ้นจากอุบัติเหตุร้ายแรง หรือการแคล้วคลาดจากภยันตรายต่างๆ หลังจากได้รับน้ำมนต์จากวัดนี้ บางรายก็นำน้ำมนต์กลับไปประพรมบ้านเรือน หรือยานพาหนะ เพื่อเสริมสิริมงคลและป้องกันภัย
น้ำมนต์วัดบางพระจึงเป็นที่พึ่งทางใจสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มครองและความปลอดภัยในชีวิต
วัดที่ 8 น้ำมนต์หลวงพ่อพูน วัดไผ่ล้อม จังหวัดนครปฐม เป็นวัดที่หลวงพ่อพูน อัตรักโข พระเกจิอาจารย์ชื่อดังจำพรรษาอยู่ หลวงพ่อพูนเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างสูงในหมู่ดารา นักธุรกิจ และประชาชนทั่วไป ท่านเป็นที่รู้จักจากความเมตตาและพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ และความสำเร็จในการประกอบอาชีพ จุดเด่นของน้ำมนต์และพิธีกรรม น้ำมนต์ของหลวงพ่อพูนมีชื่อเสียงในเรื่องของการเรียกโชคลาภ เมตตามหานิยม และการเสริมบารมี ผู้คนเชื่อว่าการได้รับน้ำมนต์จากท่าน จะช่วยให้การค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีผู้คนรักใคร่เอ็นดู และประสบความสำเร็จในชีวิต การประกอบพิธีปลุกเสกน้ำมนต์ของหลวงพ่อพูน มักจะเน้นที่การอธิษฐานจิตและแผ่เมตตา เพื่อให้พลังพุทธคุณแผ่ซ่านอยู่ในน้ำนั้น เรื่องเล่าและประสบการณ์จากผู้ศรัทธา ความนิยมของขวดน้ำมนต์หลวงพ่อในยุคก่อนเป็นเครื่องยืนยันถึงความศรัทธาในน้ำมนต์ของท่าน ผู้คนจำนวนมากพกพาขวดน้ำมนต์หลวงพ่อพูนติดตัว หรือนำไปบูชาที่บ้าน หลายคนเล่าว่าหลังจากใช้น้ำมนต์ของท่านแล้ว การงานก็ราบรื่นขึ้น มีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสาย หรือได้รับโอกาสดีๆ ในชีวิตที่ไม่คาดคิด น้ำมนต์หลวงพ่อพูนจึงเป็นเสมือนแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จและความสุข
วัดที่ 9 น้ำมนต์วัดป่าหนองพงนก หลวงปู่แสงยานวโร ราชบุรี ประวัติวัดและพระเกจิ วัดป่าหนองพงนกจังหวัดราชบุรี เป็นวัดที่หลวงปู่แสงยานวโร พระสายวิเวก สมถะ และเป็นพระกรรมฐานสายป่า จำพรรษาอยู่ หลวงปู่แสงเป็นที่เคารพศรัทธาในเรื่องของการปฏิบัติธรรมอันเคร่งครัด และการเข้าถึงความสงบแห่งจิต ท่านมักจะสอนธรรมะ และเป็นที่พึ่งทางใจแก่ผู้ที่มาแสวงหาความสงบ จุดเด่นของน้ำมนต์และพิธีกรรม น้ำมนต์ของหลวงปู่แสงมีความพิเศษตรงที่เป็นน้ำที่เกิดจากพลังจิต ที่สงบ บริสุทธิ์ และบริบูรณ์ด้วยเมตตาธรรมจากป่าอันสงบเงียบ ไม่ได้มีการปลุกเสกที่เน้นพิธีกรรมยิ่งใหญ่ แต่เป็นน้ำที่ผ่านการอธิษฐานจิตของหลวงปู่ ซึ่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างต่อเนื่อง ผู้คนเชื่อว่าน้ำมนต์นี้มีพลังในการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย แฝงพลังแห่งความสงบเย็น และช่วยให้จิตใจของผู้ได้รับพ้นจากความเร่าร้อน เรื่องเล่าและประสบการณ์จากผู้ศรัทธา ผู้ที่ศรัทธาในหลวงปู่แสง และแนวทางการปฏิบัติธรรมของท่าน ต่างเชื่อมั่นในน้ำมนต์ของหลวงปู่ หลายคนเล่าว่าการนำน้ำมนต์ของท่านไปประพรมบ้านเรือน ช่วยให้บรรยากาศในบ้านสงบขึ้น ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป หรือการดื่มน้ำมนต์ของท่าน ช่วยให้จิตใจสงบและคลายความกังวลได้ น้ำมนต์จากวัดป่าหนองพงนก จึงเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และพลังแห่งความสงบที่ได้รับจากพระผู้ทรงศีล
วัดที่ 10 น้ำมนต์พิธีพุทธาภิเษก วัดสุทัศน์ กรุงเทพมหานคร ประวัติวัดและพิธีสำคัญ วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร หรือวัดสุทัศน์ กรุงเทพมหานคร เป็นหนึ่งในวัดสำคัญของไทย และเป็นสถานที่จัดพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล และพิธีปลุกเสกน้ำมนต์ที่ยิ่งใหญ่ และศักดิ์สิทธิ์มาอย่างยาวนาน พิธีที่วัดสุทัศน์มักจะเป็นพิธีหลวงที่รวบรวมพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจากทั่วประเทศ มาร่วมกันอธิษฐานจิตและปลุกเสก ถือเป็นศูนย์รวมพลังศรัทธาที่เข้มข้น จุดเด่นของน้ำมนต์และพิธีกรรม น้ำมนต์จากพิธีพุทธาภิเษกที่วัดสุทัศน์ มีความโดดเด่นตรงที่เป็นน้ำที่ผ่านการสวดมนต์เจริญพุทธคุณตลอด 9 วัน 9 คืน โดยพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมจำนวนมากที่มารวมตัวกันอธิษฐานจิต น้ำมนต์นี้จึงถือเป็นการรวมพลังแห่งพระคาถา บวกความศรัทธา และพระอริยสงฆ์ทำให้มีพุทธานุภาพสูงยิ่ง ผู้คนเชื่อว่าน้ำมนต์ที่ผ่านพิธีนี้สามารถใช้ได้ในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการปัดเป่าสิ่งอัปมงคล เสริมสิริมงคล โชคลาภ หรือแม้กระทั่งการป้องกันภัย เรื่องเล่าและประสบการณ์จากผู้ศรัทธา ผู้คนจากทั่วประเทศต่างเดินทางมาร่วมพิธี และรอรับน้ำมนต์จากวัดสุทัศน์ ซึ่งถือเป็นน้ำมนต์ที่มีพุทธคุณครบครัน หลายคนเล่าว่าเมื่อนำน้ำมนต์นี้ไปใช้แล้วชีวิตก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บางรายใช้ประพรมเพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บ บางรายใช้เพื่อเสริมสิริมงคลในการทำกิจการงานต่างๆ น้ำมนต์จากพิธีพุทธาภิเษกวัดสุทัศน์ จึงเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคลสูงสุดที่ได้รับจากพลังแห่งการรวมตัวของพระสงฆ์ผู้ทรงคุณธรรม
จากเรื่องราวของน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 10 แห่ง เราจะเห็นได้ว่า น้ำมนต์คือพาหะของพลังศรัทธาที่อยู่ในจิตใจของผู้คนมาอย่างยาวนาน แต่สิ่งสำคัญที่เราควรตระหนักก็คือ พลังที่แท้จริงของน้ำมนต์นั้น ไม่ได้มาจากตัวน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียว หากแต่มาจากใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธาของผู้ให้และผู้รับ รวมถึงพลังจิตอันบริสุทธิ์ของพระเกจิอาจารย์ที่ทำการปลุกเสก ความเชื่อในเรื่องน้ำมนต์ไม่ใช่สิ่งผิดหรือเป็นเรื่องงมงาย หากแต่รู้จักใช้ด้วยปัญญา การมีน้ำมนต์ไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ หรือเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นเรื่องที่ดี แต่เราไม่ควรรอคอยปาฏิหาริย์จากน้ำมนต์เพียงอย่างเดียวศรัทธาที่แท้จริงไม่ใช่การรอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบันดาลให้ทุกอย่างสมปรารถนา แต่เป็นแรงผลักดันให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ด้วยความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง และการลงมือทำอย่างเต็มกำลังความสามารถ
ท้ายที่สุดแล้ว น้ำมนต์ไม่ใช่แค่น้ำศักดิ์สิทธิ์ แต่คือการปลุกชีวิตให้เชื่อในพลังของตนเอง น้ำมนต์เป็นเพียงสัญลักษณ์ที่ช่วยกระตุ้นให้เราตระหนักถึง พลังแห่งศรัทธาที่อยู่ภายในจิตใจของเราเอง หากเรามีความเชื่อมั่นในตนเอง มีสติในการดำเนินชีวิต และลงมือทำสิ่งต่างๆ ด้วยความเพียรพยายาม นั่นแหละ คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริง